เอกชัยมโนราเรามาถึงในงาน ซึ่งสำคัญนั้นยิ่งใหญ่ เมืองสามพรานงานประจำปีที่ภูมิใจ รับพรใจจากหลวงพ่ออวะคอวอนวิง รวมดาวรุ่งและชื่อกองพร้อมทั้งน้องสิงหา ศิลปะของชาวไทย มาฝาก วัดรายกิ่ง เอกชัยได้มีชื่อเพราะนับถือท่านจริงๆท่านเป็นสิ่งที่วิเศษ องค์ท้าวเวสสุวรรณ นำลูกศิษย์เดินทางและมาจากต่างถิ่นเชิญท่านชมศิลปินมรดกโลก ให้ดับความโศกเศร้า พอล่วงพอทีวีเซตท้าวเวสสุวรรณ ออกข้อพอล่วงพอทีวาท้าววิ ทีวีเซตและท้าวเวสสุวรรณช่วยคุมกันเมืองไทยพี่น้องเอ๋ย โอ้ไว้ผลดูภัยรี ช่วยคุมกันเมืองไทย ให้ผลนะภัยรี ท่านผู้ชมจ๋า ในลำดับต่อไปผมจะนำเสนอการรำชุดเรียกว่ารำเป็นหมู่คณะ แบบนี้นะครับ ศิลปะชาวใต้ จะแตกต่างกับศิลปะของภาคอื่นนะครับ มีความแข็งแกร่ง และก็มีความอ่อนช้อยอยู่ในตัวนะ ทุกชีวิตเราเดินทางมาจากภาคใต้นะ ต่อไป เราจะประหยัดโนราเราจะเอาสไลด์มาลื่นไปเลยนะฮะ สวยงามเหลือเกิน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระเทพศาสนาภิบาลหรือท่านเจ้าคุณแย้มที่ท่านรู้จัก ท่าน โปรดมโนรามากครับ ชอบมโนราเป็นชีวิตจิตใจของท่านเลย ท่านถือว่าเป็นวัฒนธรรมอีกแขนงหนึ่งซึ่งส่งเสริมความเป็นปักใต้ของเรานะครับ นี่เป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งหมด อายุไม่ถึง20ก็มี21 22ก็มี เป็นผู้แบกวัฒนธรรมของชาติ สวยงามมากนะ ต้องใช้ความนิ่งนะ ในการรำ เสียงดนตรีเรามีเอกลักษณ์ครับ โอ้โหปี ร้อยเหลือเกิน ภาษาใต้เรียกทารำนี่ว่าเพลงโคครับ จริงๆท่านผู้มีเกียรติที่ออกกำลังกาย เวลาเต้นแอโรบิกอะ เนี่ยใช้ดนตรี sound ของมโนรานะแล้วไปรำลองดูแค่ครึ่งชั่วโมงท่านจะรู้เลยว่า มันเหนื่อยขนาดไหน ความสวยงามของมโนราครับ อยู่ที่การจัดระเบียบร่างกาย ท่านผู้ชายหรือว่าคุณสุภาพบุรุษนะ ลองให้เมียฝึกรำมโนราดูนะ แล้วมันโอ้โห พิเศษเลย คนไหนได้เมียโนรานี่สุดยอดนะผมบอกให้รู้ ยิ้มกันหน่อยลูกยิ้มหน่อยอย่าหน้าบึ้ง ยิ้มหน่อย ถูกต้องลูก โอ้โหที่นี่เวลาไฟเขาขาดนี่เขารีบเปลี่ยนเลยเนาะ ถ้าเป็นของกูนั่นเสร็จงานนั่นแหละถึงจะเปลี่ยนได้ที่นี่เขาแน่นอนเหลือเกิน ยิ้มกันหน่อยลูกยิ้ม มีความสุข มารำที่นี่แล้วเราจะได้พรของหลวงพ่อ ได้พรของหลวงพ่อวัดไร่ขิงให้เราทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองลูก เดี๋ยวกูต้องไปชิมกะละแมร้านหกสักหน่อย คนเยอะมาก วันนี้ท่านจะได้พบกับนักกลอนจากเมืองสงขลาครับ แล้วก็นักกลอนจากเมืองนครศรีธรรมราช แน่นอนครับจากนครถือว่าเป็นลูกศรีปราบมโนราพบน้อยดาวรุ่งคนนี้ผมบอกว่า ทุกท่วงทำนองทุกท่วงจังหวะเก่งมาก แล้วคนที่ผมบอกว่าเป็นโนราเติมกลับชาติมาเกิด นั่นคือมโนราโจ๊ก ของจังหวัดสงขลาครับเดี๋ยวท่านได้ชมกัน แล้ววันนี้ผมฝากศิษย์ผู้น้องนะถือว่าเป็น ล่าสุดเลยร้องคนสุดท้อง คือน้องสิงหาครับ สิทธินนท์ จริงๆท่ารำท่านี้ถ้าว่าไปแล้วก็เหมือนดัดแปลงมาจาก ท่ารำของละครเนี่ยนะฮะเรียกท่ากลาย
ร้องขอตามกฎระเบียบด้วยนะครับ
นี่กูอย่างได้แล้ว ย่อไม่ไหวแล้ว
แล้วก็ชื่นใจพี่น้องประชาชนนะครับสวมหน้ากากอนามัยกัน ถือว่าเป็นการป้องกันตนเอง ไม่ประมาทกาดไม่ตก บริเวณ
จริงๆท่านี้เป็นท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของมโนราภาคใต้นะ
ผลทางการเกษตรพี่น้องชาวอำเภอสามพราน
คนรำมโนราครั้งแรกต้องรำแบบนี้ครับ เดี๋ยวดูเวลาปล่อยแขนปล่อยมือลง
นะครับบน
นี่แหละครับ
ศาลา น้ำ ขอนำประชาสัมพันธ์
เหมือนเป็นท่าเบื้องต้นก็ว่าได้นะ
ทราบนะครับว่า
แต่จริงๆท่านี้ไม่ได้เป็นท่าแรกของการรำมโนรา แต่ทุกคนเวลารำมโนราก็จะเป็นท่านี้
วัฒนธรรมแห่งชาติการแสดงของคณะ มโนราเอกชัย ศรีไทยนะครับทำการแสดงในขณะนี้ ที่บริเวณลานหน้าพระบรมธาตุเจดีย์พระ
อ้าวคุณใบเตยมาแล้ว พ่อได้ดูอยู่หรือเปล่าพ่อดูอยู่ไหม
ด้วยนะครับชมบารมีของท้าวเวสสุวรรณโน
ให้คนกลัวโควิดนอนดูอยู่ในห้อง
ขอบคุณพี่น้องประชาชนสาธุชนทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อสม
ช่วยกันดูแลเรื่อง แมสนะ
เมื่อผ่านเข้ามาในงานแล้ว
แต่จริงๆแล้วใครติดก็รักษาก็หายนะฮะ ดูแลตัวเองกันดีๆไม่ฉีดแอลกอฮอล์แล้วใช่ไหม
สำคัญก็ต้องหมั่นล้าง ทุกท่านที่ร่วมด้วยช่วยกัน
กูถามสองรอบแล้ว
ตก ขอบพระคุณครับ พูดต่อได้เลยครับ
เวทีภาคกลางเขาทำเวทีเตี้ยๆเนาะ นี่ถ้างานบวชแถวบ้านคุณนะไม่ได้ละแค่นี้คนเมาขึ้นเวทีเลย เดี๋ยวเราจะร้องกลอนมโนราเป็นภาษาหมอลำนะเดี๋ยวท่านลองฟังดู อันเผื่อคนอีสานได้เข้าใจพี่น้อง ต้องแจกทีเดียวหยุดรำไม่ได้ เดี๋ยวสักพักก่อนนะฮะ อันนี้จะเป็นท่ารำอีกแบบหนึ่งนะครับ ปกติจะรำคนเดียว ท่ารำนี้เรียกว่าท่ารำยั่วปี่นะ ใช้วิธีการรำไปล้อกับคนที่เป่าปี่ ถ้าท่านฟังเสียงปี่มันจะเป็นภาษาใต้บอกว่ายับข้าวมาตายับข้าวมาตาเนี่ย เดี๋ยวปีหน้าป๋าจะทำเวทีสไลด์ลูก ให้โนรายืนเฉยๆแม่งไหลไปเอง ครับ เดี๋ยวแจกทีเดียวของท่านด็อกเตอร์ใบเตยนะฮะมอบรางวัลให้ อันนี้เป็นท่าครูนะครับ การรำมโนราในท่าสุดท้ายท่าท้ายๆแป๊บหนึ่ง เป็นท่าบูชาครูนะฮะ ถ้าท่านได้ดูภาพยนตร์เรื่องเซอร์หรือดูภาพยนตร์เรื่องโนราที่ผมกำกับ ก็จะเข้าใจ ปีนี้มโนราเราได้เป็นมรดกโลกนะฮะ ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกแล้ว สวยงามมากลูก ความภาคภูมิใจของคนภาคใต้ ผมเอกชัยศรีวิชัยยืนยันตรงนี้ครับว่า คงจะต้อง ยืนหยัดและก็ดูแลวัฒนธรรมท้องถิ่นของเราตราบนานแสนนานถ้าท่านเห็นว่าสวยงามปรบมือเป็นกำลังใจสักครั้งครับ นี่เป็นท่าจบเดี๋ยวลูกก่อนจะขึ้นเครื่องเอาจบค้างไว้ลงมาก่อนลูกลงเดี๋ยวคอหักก่อนลูกลงมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรียงแถวมารับรางวัลของท่านดร.ใบเตยนะลูกนะท่านมอบให้เอาไปทีละคนลูกไปรับทีละคนรีบๆลูกรางวัลมึงอย่าเหื่อยอยู่ รีบๆนะลูกนะไปถัดมาเลยลูกไปรับนะไปเข้าที่เดิมลูกนะไปวนไปอย่าเหือยอย่าเหือยลูกอย่าเหือย เด็กอาจจะหอบนะฮะ ท่านดร.ใบเตยนะครับ ด้วยเจ้าของ ค่ายช่อฟ้า